สวัสดีครับญาติธรรมทั้งหลายวันนี้อากาศ ค่อนข้างมืดครึ้มนะครับมืดครึ้ม ท้องฟ้าไม่โปร่งนะครับ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกผ่านไปเมื่อคืนตอน อารุ่งสางนะครับก็ก็ ก็ฝนฟ้าปีนี้ดีนะครับฝนฟ้าปีนี้ดี วันนี้เช้าตักบาตรเสร็จพระสององค์ว่าจะเดินเข้าไปในสวนไม่เข้าแล้วนะครับเข้าไปในดูเข้าไปดูอากล้า ที่ที่ตกเป็นยังไง แล้วก็ข้าวข้าวเหนียวที่หว่าน ข้าวเหนียวที่หว่านเป็นยังไง แล้วก็ กล้าที่ข้าวเหนียวดำที่ที่ตกเมื่อวานเป็นยังไงนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากล้าข้าวเหนียวน่ะ จะเอามาดำในร่องนี่แหละนะครับเอามาดำในร่องนี่แหละก็ก็ ก็ มีมีบรรยากาศที่ดีนะครับเข้าไปในสวนแต่ว่า เออ มันยังมี ละอองไอน้ำเล็กๆในบรรยากาศ คือตอนนี้ความชื้นค่อนข้างความชื้นของบรรยากาศค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูง นะครับแต่ว่า ก็ก็ทำให้เย็นสบาย เมื่อเช้าเปิดดูก็อุณหภูมิก็ประมาณยี่สิบหกองศา นะครับยี่สิบหกองศา แต่แต่ตอน ตอน นี้ไม่รู้เท่าไหร่นะครับไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้เปิดดูนะครับ ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวจะอุทิศส่วนกุศลให้ ญาติธรรม แล้วก็ เพื่อนพ้อง บิดามารดาทั้งหลายนะครับ เพื่อนสหธรรมิกทั้งหลายก็ขอให้ มารับผลบุญกุศลที่ได้กระทำในวันนี้โดยทั่วกันนะครับ อ่าก็ก็ อะไรนะครับ วันนี้ไม่พูดอะไรเยอะ <laughs> เพราะว่าถ้าพูดแล้วบางทีท่านหลายท่านอาจจะรำคาญนะครับอาจจะรำคาญเนี่ยพูดอะไรพูดซ้ำซากแต่มันความจริงแล้วมันก็มีเรื่องจะคุยแต่ว่าเรื่องของศาสนาน่ะ มันก็เป็นเรื่องซ้ำซากนั่นแหละนะครับก็คงไม่มีเรื่องใหม่อะไรเพราะว่าพระพุทธองค์ก็ได้เสด็จ ปรินิพพานไปแล้ว ตั้ง สองพัน อ่า สองพัน ห้าร้อย หกสิบ หกสิบห้าปีมาแล้วนะครับหกสิบห้าปีมาแล้ว ก็ก็ ก็นานมาแล้วนะครับ ก็เรื่องมันก็เรื่องที่จะคุยก็เรื่องเดิมๆแต่ถ้าเรื่องลึกซึ้งถ้าเรื่องลึกซึ้งที่มันลึกซึ้งเนี่ย ผู้ที่จะพูดได้ดีก็คือ พระ นะครับผู้ที่จะพูดได้ดีก็คือพระเพราะท่าน ศึกษามาโดยตรงนะครับ อย่างอย่างเรานี่ก็ พูดเพียงผิวผิวเผินที่เราปฏิบัติ ที่เรายึดถือที่เราปฏิบัติเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากไป รู้ลึกซึ้งท่านก็ไปที่วัดนะครับ ไปปฏิบัติธรรม ไป ไปฝึก ปฏิบัติสมาธิ นะครับวิปัสสนาสมาธิเอาแค่สมาธิให้ใจ สงบร่มเย็นสบายฝึกสมาธิก็ฝึกให้มันสบายมีความสุขนะครับ อย่าไปตั้งอกตั้งใจโอ้จะต้องเอาบรรลุโน่นบรรลุนี่ ไอ้นั่นมันจะทำให้เรา เครียดนะครับไม่มีความสุขถ้าจะให้มีความสุขก็เอาแค่ จิตสงบ อ่าเพราะจิตสงบเขาก็เขาบอกว่า ไม่ใช่เขาบอกท่านบอกว่าเมื่อจิตสงบอะไร ก็เกิดปัญญานะครับ อ่า อ่าหลวงพ่อท่านพระพยอมท่านบอกว่า เมื่อจิตมา ปัญญาเกิด ถ้าจิตหรือสติเตลิด อ่าก็มันก็ไม่เกิดปัญญานะครับเพราะฉะนั้น เราฝึกสมาธิเพื่อให้เกิด ปัญญาเกิดความสุขเกิดปัญญา อ่ามีหลายท่าน บอกว่าสิ่งที่ผมทำได้เนี่ย ที่สำนักหลวงปู่วิริยังเนี่ยนะครับ สำนักหลวงปู่วิริยังที่ ท่านที่ไปเรียนมันเยอะ นะครับบางบางทีนักธุรกิจเนี่ยเขา เขาเขาเหน็ดเหนื่อยจากการประกอบธุรกิจเขาก็ไป ไป เรียนสมาธิไปฝึกสมาธิกัน ฝึกสมาธิแล้วท่านก็บอกว่า สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือเวลาฝึกสมาธิเนี่ย ผมเกิดปัญญาผมคิดอะไร ผมคิดอะไรแก้ปัญหาอะไรต่างๆนานาได้เยอะ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะแนะนำว่า ถ้าท่านทำงานหนักเกิดความเครียดเกิดอะไรเนี่ย เกิดความเครียดเกิดทำธุรกิจแล้วเกิดความเครียด ให้ท่านหันเข้าหาสมาธิเถอะครับ แล้วท่านจะเกิดปัญญานะครับ เวลาเดินจงกรมเนี่ยอาจจะคิดอะไรออก คิดอะไรออกก็บอก คิดอะไรออกก็ไม่ใช่พอคิดออกปุ๊บเดินไปเลิกไปเลยไม่ใช่คิดออกก็คิดไป พิจารณาไตร่ตรองไป แล้วก็จะเกิดปัญญา ทำอะไรก็ได้นะครับวันนี้ขอ ขอ สักแค่นี้นะครับขอสักแค่นี้ว่าจะไม่พูดแล้วก็พูดจนได้นะครับสาธุสาธุ มา ทำจิตให้เป็น สมาธินะครับทำจิตให้สงบแล้ว โมทนา หยาดน้ำร่วมกันนะครับสาธุสาธุ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปจายาคุณุตตราอาจาริโยปกราจามาตาปิตาตยาตกา ตุโยจันทิมาลาชาคุณวันตานาลาปิจาพรหมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจามัจจตา เวริกาปิจตเพสตาทุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมตุขัง จาติวิทังเทนตุขิปังเปปาเตตาโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปปาหัง ตุรเพเจวะตันหุปาทานะเฉทนังเยสันตาเนหินา ธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนันสันตุสัพพทา เยวะยัตถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินา มาลาละพันตุโนกาสังกาตุจาวิริเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถอุตตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมัง โสตมานุภาเวนะมาโลกสังละพันตุมาข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สหธรรมิกทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลาย และแฟนคลับทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้นี้ขอจงมาอนุโมทนาขอจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัย และบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าและหมู่หมู่สหธรรมิกทั้งหลายขอจงมีความสุขขอจงมีความสุขโดย โดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้า และสหธรรมิกทั้งหลายจง จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสุขพ้น จากความทุกข์ใดๆทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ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  ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้จงส่งผลถึง บิดามารดาญาติพี่น้องตลอดจนแฟนคลับเพื่อนเพื่อน สหธรรมิกทั้งหลายและ เพื่อน ร่วมร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้ขอจงมีความสุขจงมีความสุขขอจงมีความสุขโดยทั่วกัน และขอให้ขอให้ครอบครัวทุกครอบครัวจงมีความสุข จงมีความสุขถ้าสร้างครอบครัวใหม่ก็ขอให้ได้ ภรรยาแก้วสามีแก้วอยู่กันอย่างมีความสุขด้วยเถิดสาธุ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  สวัสดีครับท่าน fc ทั้งหลายวันนี้ขอลงแค่นี้นะครับขอฝากช่อง คำคูณ หนึ่งเก้าสี่ ทวินและช่องชวลาแม่กันต้อย ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีของ อ่าคำคูณแล้วกันนะครับ ที่จะต้องขออ่าบรรดา fc ทั้งหลายบรรดา ญาติธรรมทั้งหลายให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจต่อ ผู้ปฏิบัตินะครับขอบคุณครับสาธุสาธุสวัสดีครับ